สวัสดีครับ มาใส่ตุ่มอีกแล้วครับผม นี่ครับตุ่ม ครับเนื้อขี้เดือนที่เก่าครับขี้เดือนซับครับ บ่มีหยังผลเลยพี่น้องไข่กับบ่ได้ใส่ กับตุ่ม10หลังคือเก่าครับ ใส่น้ำไผ่หน้านี่แหละครับผม คำแล้วพี่น้องใส่เลยครับ ขึ้นมือบ้านใส่ มายามมาเศร้านี่ก็เป็นมันหมานอยู่ครับ สุกว่าหมานอยู่10 กว่าตัวอยู่ เมื่อใส่เดือนซับคือเก่าครับ ใส่เดือนไหมครับนี่ อร่อยครับ หญ้าบาดมือ ครับ ห้วยง่า ออกมาหา กับฟังครับ หากันแท้พี่น้อง ปลาไหลบ่ลงหนองหรอบ่เนาะ น้ำบ่มีแล้วครับ
เทื่อสุดท้าย
ใส่หาใส่น้ำหนองได้พี่น้องไป เดี๋ยวหลังสุดท้ายพี่น้อง หาหมองใส่กันเลยครับ หลังสุดท้ายครับ
ล่างกระทง
ครับผมพี่น้อง พี่น้องเพิ่นก็มาใส่น้ำครับ ใส่ตุ่มด้วยกัน อันเป็นตุ่มไม้ไผ่ อันนี้เป็นตุ่มพลาสติกเนาะของบ่าวต๋อมเนาะครับพี่น้อง กลับบ้านได้บัดที่นี่นะครับกลับบ้านครับมื้ออื่นจะมาลุ้นน้ำกันพี่น้อง ตุ่ม10หลังสิได้หลายส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะไปครับกลับบ้านครับ พี่น้องเพิ่นก็มาใส่เครื่องตุ่มเครื่องเบ็ด ครับผม มายามตุ่มเนี่ยมันเช้าพี่น้อง บรรยากาศ ตอนเช้าๆครับ หนาวแล้วเด้อครับเด้อบ้าน บ่าวต๋อมสมเด็จ สมเด็จกาฬสินธุ์ครับ โอ้ยหมอกหนาตึบเลยครับ ไปครับผม กู้ตุ่มปลาไหลครับ สิกู้มาตั้งแต่หลังสุดท้ายพุ่นเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม หมอกคักที่ครับ สุดยอดเลย ก็ดังวะ โอ้ มีบ่เนาะเอาไปเบิดแล้วบ่
อืมที่มีค่ะ
ติดอยู่ครับ ติดอยู่ อ้าว จักตัว
สองบ่
โอ้นี่ครับติดแน่นอน ไม่ต้องห่วงเลย โอ้ ตัวใหญ่ดีเถอะวะ สามตัวนี่นะ
โอ้ ตุ่ม
หลังที่สาม พาอยู่บ่
หลังที่สาม มิดอิมซิม
บ่ติด โล่งโพดบ่ โอ้
อุบาทแท้
ฮะ
ได้แปลงอุบาทแท้ สั่งโคโลเดียวอยู่
แต่นั้นก็รับตาเขาเสย
เออ หืม พลาดหลังหนึ่งนะครับพี่น้อง อึ๊บโอ้ยใส่บูทสั่นมา มันถึงเนื้อร้อยถึงมันถือว่าผ่า โอ้
สอง
สองตัว สองตัวงามเลย ผมหลังที่ห้าครับ โอ้เลิกเถอะเนาะ โอ้แมงมุมมาเห็ดใหญ่ใช่ โอ้คือเป็นจังซี่ ว่าอยู่เห็น ใส่เดือนจังซี่ เดือนบ่ฟูมัน แม่นแล้ว
บ่ติด
เป็นเงียบๆเนาะเอาอีกแล้ว บ่ติด โอ้ย พลาดหลายแต่เนาะพี่น้องเอ้ย ต่อไปเลยครับ เออ ติดแน่นอนหลังนี้ ติด ครับตัวใหญ่พร้อมแล้วพี่น้องเอ้ย
สองตัว ใหญ่ๆ
ติดอยู่ดอกคือ โอ้
นี่สิบอกคือแววเลย
ติดอยู่ เด้ นั่น
อ้าตัวใหญ่แท้
เนาะหน่อยๆแต่มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง ครับ พลาดแล้วสองหลังสามหลังพี่น้อง <laughs> อยากมาจากหลังกันเลย
เหลืออีกจักหลัง
2 4 6 8เหลืออีก2หลังครับ ติดแน่ๆ อ่าน ติดอีก ครับจักตัว
สองตัว
สองตัวครับ โอ้ถือว่าหมานอยู่ ใครก็ถือสู้หลังแต่หลังละตัวอยู่เนาะ <laughs> ไปครับผม ถือหลังสุดท้ายครับ ง่ายหรอกน้องเอ้ยพูดนะไปอีกแล้วตัวนึง โอ้มันสูงตัวนึง ยังเกี่ยวนะ โอ้แตกสวดครับ ทั้งปลาไหลทั้งบักหอยพี่น้องโอ้ สูงครับแก โอ้หมันกว่าหมูหลังนี่
หมกหอย
หอย
ในออดอ้อมหมกหอยมัน
ปาดหลายอยู่ดิ จักตัวนั่น มาสี่ตัวพุ่นบ่ ครับผมพี่น้อง โอ้ บ่าวต๋อมก็สิลาพี่ลาน้องไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ติดถนนใหญ่เด้อพี่น้องนี่ หม่องหากิน <laughs> หน้าโฮมครับ หน้าลุม หน้าหอมพี่น้อง ครับ เขาร่มปูสาดไปเบิดละ เอาละครับผม คลิปนี้บ่าวต๋อมกับสาวไก่กะฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ รอชมคลิปหน้าครับ อาจสิใส่กบเป็นมื้อสุดท้ายครับผม เอาละครับ เพราะว่าน้ำก็บกเบิดละ น้ำไหลลงหนองเบิดแล้ว ตุ้มก็สิไปใส่น้ำหนองพุ่นล่ะที่นี่พี่น้อง เอาละครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า หลังนี้ได้หกพุ่นบ่ แต่ว่ามันหักตัวน้อย
เดี๋ยวตัวนึง เดี๋ยวละ
แต่คือว่าเทลงเลย
10 ตัวนี้ 11 นะ
อ๋อ ตัวนี้ไหม
<laughs> นั่นนี่สองตัว 12 3 14 15 16 18 ตัวครับ